ยังไง
ไปเรื่อยครับปลูกไปเรื่อยครับ
อะ
อยากดูการปลูกครับ
โอ้ถ่ายให้ทั่วแม่ <laughs> ตกกระใจ
อันนี้ยี่สิบห้าวันครับ
อ๋อถึงอายุมัน
อายุพอปลูกก็ประมาณนี้ละ
นี่แหละ พอดี ถึงอายุเขา ยี่ห้า พอเบี้ยงามคนพอเบี้ยงามก็เลยปะ เอออืม แล้วพอดูดูถาดถาดนี่มัน ไม่ใช่เราเคยเต็มนะว่ะ
ถาดไม่ใช่สิ
ที่เราเคยเต็มนี่ถาดสีเหลืองกับสีขาว
นี่แหละคนเพาะ
โอ้
พอดีอยู่เนาะครับ
เจ้าของอยู่นี่เอง
เบียร์งามอยู่เนาะ
พอดีแหละ ยี่สิบห้าวันนี่พอดีเลย
<laughs>
โอ้เพาะเบี้ยสวย เป็นอย่าง
สวัสดีชาวเกษตรทุกท่านนะครับ นะวันนี้พามาจัดส่งต้นกล้านะครับ กะหล่ำปีเนาะ นะครับถึงสวนพร้อมปลูก นะครับ ก็ วันนี้มาจัดส่งที่ บ้านคลองหินปูนนะครับตำบลวังไทรอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงน้อยหน่านะครับใช้ประโยชน์จาก ร่องที่เหลือตรงกลางนะครับ ปลูกกะหล่ำปีนะครับให้เป็นประโยชน์เนาะระบบน้ำก็จะเป็นระบบน้ำสปริงเกอร์อยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูต้นกล้ากันหน่อยนะครับผม ชุดนี้ทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่น ต้นนะครับ ก็ จะเป็นต้นกล้า ถาดร้อยห้าหลุมนะครับ อายุกล้ายี่สิบหกวันนะครับ เหมือนเดิมครับต้นแข็งรากเต็มนะครับปลูกง่ายตั้งตัวเร็วนะครับผม เนาะ นี่นะครับ จะส่งถึงสวนนะครับพร้อมปลูก มาดูระบบปลูกกันหน่อยนะครับ ก็จะปลูกตามร่องกลางตรงนี้นะครับ โดยมีระบบน้ำสปริงเกอร์ที่ให้น้อยหนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะครับ